สวัสดีครับ เป๊กนะครับ ปัจจุบันผมเป็นยามนะครับ ก็ วันนี้อยากจะมาแชร์เรื่องนึงครับ เกี่ยวกับ เรื่องราวความโชคดีที่เราทุกคนเนี่ย ที่ยังนั่งฟังผมอยู่ ที่ยังดูผมผ่าน YouTube เนี่ยมีก็คือเรื่องของสุขภาพนะครับ ต้องบอกก่อนว่าผมเองเนี่ยอายุ 30 กว่าๆแล้วนะครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้มีรถของตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีบ้านของตัวเองเนาะก็ยังใช้รถนะครับกับใช้ ห้องพักเป็นห้องพักใต้หอนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันเนี่ยผมทำงานเป็นยามนะครับ ดูแล ห้องนะครับของ ทางครอบครัวนะครับ คือตอนแรกเนี่ยที่ลงที่มาใช้ชีวิตอยู่ ที่ครอบครัวแล้วก็ดูแลเนี่ยเราก็ รู้สึกแย่กับตัวเองนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะจริงๆอะผมมาเรียนจบเกียรตินิยมนะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำงานดีๆเงินเดือนเยอะๆมากมายเลย แต่วันหนึ่งพอพ่อแม่เราแล้วก็คนในครอบครัวเขาป่วยลงแล้วก็น้องผมเองเนี่ยก็ไปอยู่กรุงเทพแล้วผมก็เลยต้องเสียสละตัวเองนะลงมาทำงานอยู่ที่บ้าน แล้วก็ทำทุกอย่างเนาะจากที่เราไม่เคยทำเลยคือผมไม่ได้จบช่างจบอะไรมาเลยแต่ผมมาอยู่ที่บ้านผมต้องทำงานเป็นช่าง นะดูแลเรื่องของสิ่งต่างๆซึ่งตอนแรกๆเนี่ยผลประโยชน์มันก็ยังได้เยอะอยู่นะก็เงินก็ยังได้เยอะต่อเดือนเนี่ย แต่พอผ่านไปสักช่วงหนึ่งประมาณ 4-5 ปีหลังจากที่ตาผมเนี่ยได้เสียไปละ ก็ทำให้การดูแลเรื่องของกิจการในครอบครัวเปลี่ยนไปการแบ่งเงินก็แบ่งกันในรูป ความยุติธรรมมากขึ้นเขาใช้คำนี้เนาะ ก็คือแบ่งกันเป็น พี่น้องที่เป็นลูกของตาเนี่ยก็ได้เท่าๆกันมันทำให้เงินในส่วนของผมเนี่ยน้อยลงมากปัจจุบันเนี่ยเงินเดือนผมหมื่นกว่าๆนะครับเดือนหนึ่งต่อเดือนคือไม่ต่างอะไรจากการทำอาชีพเป็นยามเลยนะผมพูดตรงๆเลยคือไปเทียบกับยามกรุงเทพคงไม่ได้นะครับก็เทียบกับยามตามต่างจังหวัดเงินเดือนผมมานั้นแหละ ซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็รู้สึกแย่แล้วก็รู้สึกว่า ทำไมชีวิตเรามันเป็นอย่างนี้เนาะไม่มีบ้านนะครับไม่มีรถ เนาะรถก็ใช้กับนั่นแหละครับของครอบครัวเอา มีแฟนนะครับก็เลิกกันไปนะครับ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ย เมื่อ ประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยผมได้มีโอกาสเจอรุ่นพี่อยู่คนหนึ่งนะครับ แกเป็นรุ่นพี่ที่ผมรู้จักนั่นแหละแกมีคอนโดอยู่หลายที่เลยนะเป็นเจ้าของคอนโดหลายที่ ผมไปเยี่ยมแกที่โรงพยาบาลด้วยการ เลือดออกในสมองนะครับ แล้วก็ต้องเข้าผ่าตัดด่วน วันที่ผมไปหาแกเนี่ย แกนอนอยู่บนเตียง แล้วก็เจาะนะครับ เป็นสายเนี่ยออกมาจากศีรษะเลย แล้วก็มีถุงเลือด แกก็ให้ผมดูบอกเนี่ย อันนี้เป็นถุงเลือดที่ตอนนี้เลือดมันไหลออกจากหัวพี่อยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ หรือว่าแกป่วย หรือว่าแก มีอะไรก่อนหรือเปล่า แกบอกว่ามันไม่มีอะไรเลยครับ คืออันเนี้ย ผมรู้สึกประหลาดใจเหมือนกันนะว่าอยู่ๆคนเราเนี่ยมันก็ป่วยเอาดื้อๆอย่างนี้เลยนะครับ เรื่องของเรื่องก็คือว่าแกบอกว่าวันนั้นนะแกขี่มอเตอร์ไซค์ แล้วก็แกรู้สึกว่าแกวูบ ตอนวูบเนี่ยความโชคร้ายอยู่ตรงที่ว่าแกวูบแล้วศีรษะแกไปกระแทกพื้นถนนนะครับ คือแกกำลังจอดรถเนี่ยเหมือนหิ้วเหมือนกำลังจะสตาร์ทมอเตอร์ไซค์ขี่ไปหนึ่งแกวูบอยู่แกบอกอยู่ๆแกก็วูบเฉยเลย หัวไปกระแทกพื้นครับ นั่นแหละครับ ปัญหาเลย มันก็ทำให้ตอนนั้นสมองแกได้รับการกระทบกระเทือนนะครับ โดยอาการที่แกแสดงมาให้ผมตอนแรกเนี่ย สิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือสิ่งที่ผมรับรู้ได้นะครับ คือแกทักไลน์มาหาผม แล้วแกพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลย คือแบบงงงมึนๆ หลังจากนั้นนะครับ ก็เงียบหายไป แล้วก็มารู้อีกทีนึงนั่นแหละ ก็ตอนแกเข้าโรงพยาบาล คือแกบอกว่าตอนแรกที่แกเป็นนะครับ มันไม่มีอาการอะไรเลยนะครับ แต่ แกบอกว่าพอกลับบ้านไปได้สัก 2-3 วันเนี่ย มันก็มีอาการเหมือนปวดหัวรุนแรง แล้วก็พูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่อง <coughs> แกก็เลยมาเอ็กซเรย์สมอง แล้วก็พบว่ามีเลือดคั่ง หมอก็ผ่าตัดด่วนในวันนั้นเลยนะครับ แล้วแกก็ เหมือนเข้าใจชีวิตอะไร แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วชีวิตของแกเนี่ยก็ ทำให้เราอ่ะหันกลับมามองตัวเราเองนะว่า ถึงแม้ผมจะไม่มีอะไรเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมมีเนี่ยมันคือสุขภาพที่ดีนะครับ คือก็อาจจะโอเคแหละก็มีเจ็บปวดหลังอ่อนๆแอดๆบ้างนะครับ แต่อย่างน้อยเราก็ไม่ได้หนักถึงขนาดต้องไปนอนโรงพยาบาลแล้วหนักถึงขนาดพูดไม่รู้เรื่องนะครับ การที่ผมได้มานั่งอัดคลิปอยู่เนี่ย ไม่ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จจะมีคนดูหรือเปล่าจะหาเงินได้ ไหมหรือจะอะไรยังไงเนี่ย อย่างน้อยที่สุดนะ ผมก็ยังมีโอกาสทำได้ ในขณะที่พี่คนนั้นเนี่ย ตอนที่ผมไปหาแกเนี่ยพูดคุยยังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ก็เลยนึกถึงคำก็เลยแบบรู้สึกว่า สุขภาพเนี่ยมันสำคัญมากๆนะครับ แล้วคนเราเนี่ยถ้าวันหนึ่ง มองไม่เห็นโลงศพไม่เห็นความเป็นจริงของชีวิตอ่ะมันก็จะไม่เข้าใจ เราจะได้ยินคนพูดมากมายนะว่าสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆต้องดูแล แต่ถ้าไม่ได้เจอกับตัวเองเนี่ยก็ไม่มีมันเข้าใจได้หรอกแล้วบอกเลยนะครับว่าสุขภาพเนี่ยสำคัญกว่าเงินทองมาก แล้วที่สำคัญเนี่ยพี่คนนั้นเขาไม่ได้มีประกันเลยซึ่งตรงนี้ผมก็ เนี่ยได้เข้าไปนั่งคุยกับเขาแล้วก็บอกเอ้ยถ้าหายมานั่งคุยกันเนาะคือผมเองเนี่ยเคยขายประกันมาก่อนนะครับเพราะว่าก็อยากรวยเหมือนคนอื่นเขาแล้วครับ มันก็เลยทำให้มีความรู้เรื่องประกันมาบ้างแต่เหตุผลที่ผมออกมาจากการประกันเนี่ยเพราะผมรู้สึกว่า คือปกติถ้าเราขายของเราเล่นกับอารมณ์นะครับมันยังไม่เป็นไรเขาซื้อของเราไปครั้งสองครั้งไม่ชอบก็ยังสามารถนำมาคืนได้แต่ประกันน่ะ การขายที่เน้นอารมณ์แล้วเขาจะต้องส่งไปทั้งชีวิตคือผมเห็นหลายเคสมากเลยคือใช้ตัวแทนประกันเนี่ยหลอกล่อ ผมพูดคำว่าหลอกล่อเดี๋ยวก็ไม่ดีอีกใช้คำว่าชักจูงคนที่จะซื้อเนี่ยด้วยอารมณ์แต่ว่าไม่ได้ ให้เขาเข้าใจถึงเหตุผลว่าทำไมเขาต้องซื้อหรือว่าประกันตัวนี้มันดียังไง มันทำให้ในที่สุดแล้วหลายๆคนส่งไปได้ประมาณ 4-5 ปีแล้วเขาไม่มีเงินส่งต่อครับ แล้วเวลาที่เวนคืนกรมธรรม์เนี่ยเงินก็ได้น้อยมากๆเลย ตรงนี้ผมก็เลยไม่ทำนะครับแต่ก็ยินดีที่จะแนะนำเขา สักครู่นะครับ แล้วหลังจากวันนั้นที่เกิดขึ้นมาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ผมตั้งใจเลยคือผมจะ ทำให้ชีวิตตัวเองเนี่ยดีขึ้นเนาะ ก็ทำให้มันดีที่สุดแหละครับเท่าที่มันจะทำได้คือจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จอะผมไม่ซีเรียส อย่างน้อยวันนี้ผมก็ยังตื่นขึ้นมาลืมตามาทักทายนะครับพูดคุยอัดคลิปไป นะครับ มีคนดูหลักหน่วยนะครับหลักสิบนะครับ หลักร้อย <laughs> สักวันหนึ่งจะถึงหลักแสนหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ โอเควันนี้นะครับก็การพูดเรื่องสุขภาพก็จบลงเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับที่อุตส่าห์มานั่งฟังผมพูดเล่าเรื่องราวให้ฟังครับขอบคุณครับ